การ์ดจอเป็นไอเทมชิ้นสำคัญของสายเกมเมอร์ที่ทุกคนต้องมีนะครับ แล้วการ์ดจอคืออะไร การ์ดจอคือสิ่งที่ช่วย CPU ประมวลผล หรือชุดคำสั่งที่ออกมาเป็นสัญญาณภาพทำให้ CPU ไม่ทำงานหนัก ลดภาระของ CPU นั่นเองครับ การ์ดจอจะมีอยู่ 2 แบรนด์หลักนะครับ ที่นิยมใช้คือ NVIDIA และ AMD นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำค่าย NVIDIA นะครับ การ์ดจอของค่ายนี้จะเป็น NVIDIA GeForce RTX ซึ่งซีรีส์ RTX จะเป็นซีรีส์ล่าสุดของแบรนด์ NVIDIA นะครับ ในท้องตลาดยังมีรุ่นก่อนหน้าขายอยู่อย่าง GTX นะครับ ซึ่งประสิทธิภาพการทำงานของ RTX จะดีกว่า GTX นะครับ และชุดตัวเลขในชื่อของการ์ดจอจะเป็นการบอกซีรีส์และเจนของการ์ดจอ โดยปัจจุบันจะเป็นเลข 4 หลัก ตัวเลข 2 หลักแรกหมายถึงเจนของการ์ดจอนะครับ ไล่มาตั้งแต่ 10 20 30 และ 40 นะครับ โดยที่ 40 จะเป็นเจนใหม่ล่าสุดนะครับ ส่วนตัวเลข 2 ตัวหลังจะเป็นการบอกระดับความแรง ด้วยตัวเลขยิ่งมากก็ยิ่งแรงตามนะครับ เลขท้าย 90 จัดว่าเป็นตัวที่แรงที่สุดนะครับ และตัวอักษรภาษาอังกฤษปิดท้าย หมายความว่าการ์ดจอชิ้นนั้นมีคุณสมบัติพิเศษนั่นเองครับ ซึ่งถ้าไม่มีตัวอักษรปิดท้ายหมายถึงการ์ดจอปกติ เช่น 2 ตัวนี้นะครับ อักษรย่อหลังตัวเลขจะมี Ti ย่อมาจากไทเทเนียม จะมี CUDA Core มากกว่ารุ่นธรรมดา Super จะมีประสิทธิภาพคล้ายกับ Ti นะครับ คือเพิ่ม CUDA Core เข้ามา แต่จะไม่ถึงรุ่นที่มี Ti นะครับ และ OC ย่อมาจาก Overclock นะครับ เป็นการ์ดจอรุ่นที่ปลดล็อกเพิ่มประสิทธิภาพไปอีกขั้นหนึ่งนะครับ
โอ้ย โอ้ย โอ้ย